สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปดจุดหกศูนย์ จุด ลดลงไป สิบเอ็ดจุดสี่สอง จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ล้านบาทเศษๆ โดยในวันนี้ไม่มีกลุ่มใดที่มีแรงซื้อเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่ม ไอ ซี ที ค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์ ธนาคาร ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พลังงาน ขนส่ง อาหาร วัสดุก่อสร้าง และก็กลุ่มการเงิน โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BSRC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าในปี สองห้าหกเจ็ด นี้บริษัทจะมีการเพิ่มกำลังการกลั่นน้ำมันเพิ่มขึ้นมาอีก รวมทั้งมีการบริหารจัดการต้นทุนร่วมกับ บี ซี พี ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทางด้านของ BEAUTY ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบสี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าเป็นการเก็งกำไรจากช่วงของเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้ แล้วก็มาตรการฟรีวีซ่าที่จะเริ่มขึ้นในเดือนมีนาคมก็น่าจะช่วยหนุนจำนวนนักท่องเที่ยวจีนให้เข้ามาเมืองไทยกันมากขึ้น ทางด้านของ คีส ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่ากำไรปกติในไตรมาส สี่ ปี หกหก นั้นจะเติบโตได้แรงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ซึ่งก็คาดว่ากำไรนั้นจะสูงสุดในรอบกว่า สิบห้า ไตรมาส ส่วนทางด้านของ อาร์ เอ็ม แอล ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามสิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นไปชนซีลิ่งจากประเด็นข่าวที่มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าได้มีการเพิ่มทุนแบบ พี พี กว่าพันล้านบาท พร้อมทั้งมีการแจกวอร์เรนต์แบบ พี พี แล้วก็แจกให้กับพนักงานด้วย พร้อมทั้งมีการแต่งตั้งกรรมการบริษัทคนใหม่ขึ้นมาอีกด้วย ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของบ้านปู ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส สี่ ปี หกหก จะยังคงขาดทุนสุทธิเพิ่มขึ้น year on year แล้วก็จะพลิกมาขาดทุน Q on Q ทางด้านของ เอส ที เอ ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ก็ตลาดนั้นคาดว่าในไตรมาส สี่ ปี หกหก นั้นจะพลิกมาขาดทุน year on แล้วก็ขาดทุนต่อเนื่องอีก Q on Q ส่งผลให้ทั้งปี สองห้าหกหก มีผลประกอบการเป็นขาดทุนสุทธิ ส่วนทางด้านของ เอส ที จี ที ราคาหุ้นติดลบไป สี่ จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็ตลาดนั้นคาดว่าได้รับ sentiment เชิงลบ โดยราคานั้นปรับตัวลงตาม เอส ที เอ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ